ตื่น แต่ไม่รู้ คอนเซปต์ข้าเอง ค่อยรีบทีหลัง <laughs> โห ทำไมไม่ทาแป้งล่ะจ๊ะที่รัก ไม่เป็นไรเรามีแป้ง รู้สึกไม่อยากทานะจ๊ะ โอเควันนี้ เข้าเวรนะคะ แล้วก็นัดเด็กมาสอบ จะมาหรือเปล่านะมันเป็นเรื่องของเขาละ เราก็เต็มที่ละ จะหมดเขตละ ไม่มาแล้วก็ ช่วยสุดแค่นั้นแหละ เนาะ ปะปะ โอเคแค่นี้แหละ วันนี้มา เด็กมาเด็กนักศึกษามาสอบเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังจะมารับบทเป็นช่างทำผมนะคะ ดัดผมให้น้อง มาแล้วค่ะลูกค้า เอาถุงมือ เตรียมดัดผมแหมแต่ละคน นี่คือร้าน barber ของเราเอง ตัดก็ตัดตรงนี้ ทำก็ทำตรงนี้ barber barber เดี๋ยวดูค่อยดูผลงานว่าออกมาเป็นไง ผลงานค่ะ เดี๋ยวรออีกครึ่งชั่วโมงมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นเยี่ยงไร
เยี่ยงไร
อย่าโฟกัสหน้าช่างมันสดไป ฟุบ ทำต้นไม้เสร็จหมดแล้วข้างนอกข้างในบ้านบ่อปลาด้วย ทำให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกหน่อยนึง อันนี้กำลังทำกับข้าว เผื่อพรุ่งนี้ด้วย กวาดบ้านถูบ้านแล้วเยี่ยมไหม เฮ้ยข้างล่างนี่ขออีกหน่อยดีกว่า เจ็บไปหมดทั้งตัวแล้วอ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรีบตื่นเช้าเพราะต้องแต่งหน้าอีกแล้ว แน่แนว งอแงอ่ะ รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบาย เช้าก็กินแต่เหล้า เกลือเฮ้ยนะ เสร็จแล้ว นี่แบ่งมากินเฉยๆ อร่อยด้วยอ่ะ นี่ใส่กระป๋องไว้ ไปกินพรุ่งนี้ เย็นนี้กินเบาๆพอ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วว่ากันนะจ๊ะ ปิดไฟนอนอีกแล้ว ไม่เมื่อยตัวไม่ค่อยดี งองแง ฝันดีนะทุกคน